ณ บึงน้ำกว้างใหญ่กลางป่าอันสงบ มีกบสองผัวเมียอาศัยอยู่ด้วยกัน กบตัวผู้ชื่อ พ่อกบคำ และกบตัวเมีย ชื่อแม่กบแก้ว ทั้งคู่มีความรักมั่นคงต่อกันอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่วันแรกที่พบกันในบึงเล็กๆ ใต้ร่มไม้ใหญ่ พวกเขาก็ไม่เคยพรากจากกัน ไม่ว่าจะเป็นวันที่แดดร้อนจัด หรือวันที่ฝนตกปรอยๆ พ่อกบคำจะกระโดดไปหาสัตว์น้ำอื่นๆ เพื่อนำอาหารมาแบ่งให้แม่กบแก้ว ส่วนแม่กบแก้วก็จะดูแลทำความสะอาดใบบัว และสร้างที่หลบภัยให้พ่อกบคำ ค่ำคืนหนึ่ง หลังจากท้องฟ้ามืดมิดเต็มไปด้วยดวงดาว พ่อกบคำและแม่กบแก้ว ขึ้นมานั่งบนใบบัวใหญ่กลางบึง น้ำเย็นสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย พ่อกบคำมองตาแม่กบแก้วอย่างอ่อนโยน แล้วเอ่ยด้วยเสียงนุ่ม แก้วเอ้ย เจ้าเชื่อไหมว่าความรักของเราจะคงอยู่ตลอดไป แม้วันหนึ่งเราจะไม่ได้เกิดมาเป็นกบก็ตาม แม่กบแก้วกระพริบตา น้ำใสไหลออกมาจากดวงตาเล็กๆของเธอ เธอยิ้มแล้วตอบ ข้าเชื่อ และข้าจะสัญญา แม้เวลาจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติ เราก็จะยังรักกันและอยู่เคียงกันเสมอ พ่อกบคำพนมมือไหว้ฟ้าไหว้ดินอย่างจริงจัง ข้าขอสาบานต่อสายน้ำ ขอสาบานต่อดวงดาว และขอสาบานต่อใจของเจ้า แก้ว ไม่ว่าเราจะไปเกิดเป็นสิ่งใด จะเป็นกบ เป็นนก เป็นปลา หรือเป็นมนุษย์ ข้าจะหาท่านให้พบ และรักท่านทุกภพทุกชาติ แม่กบแก้วยิ้มอย่างอบอุ่น น้ำตาแห่งความรักเอ่อออกมา เธอก็กระโดดเข้ากอดพ่อกบคำแน่น ข้าขอสัญญาเช่นกันคำ ไม่ว่าจะเกิดเป็นใคร ข้าจะตามหาเจ้าให้พบ และเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทั้งสองกอดกันท่ามกลางสายลมเย็น แสงดาวพรางพรายสะท้อนน้ำเป็นประกาย เหมือนยืนยันคำสัญญา พวกเขาอยู่ด้วยกันตลอดคืน ฟังเสียงจิ้งหรีด และเสียงน้ำลูบใบบัว ความรักของพวกเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความหวังว่าจะไม่มีสิ่งใดมาพรากพวกเขาได้ ตั้งแต่วันนั้น บึงน้ำกลางป่าไม่ใช่เพียงที่อาศัย แต่เป็นสถานที่แห่งคำมั่นสัญญา และความรักนิรันดร์ของพ่อกบคำและแม่กบแก้ว
เวลาผ่านไปในบึงน้ำแห่งนั้น พ่อกบคำและแม่กบแก้วยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข กระโดดเล่นบนใบบัวใหญ่ ดำน้ำหากิน และคอยดูแลกันไม่ห่าง แต่วันหนึ่ง ฟ้าเริ่มมืดครึ้ม มีเสียงลมพัดแรงผ่านต้นไม้ใหญ่ กลิ่นอันคุ้นเคยของป่า เริ่มเปลี่ยนไปอย่างไม่ธรรมดา ทันใดนั้น งูเหลือมตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาในบึง มุ่งตรงไปที่กบทั้งสองด้วยความรวดเร็วและดุดัน พ่อกบคำเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า น้ำใจของเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เขารีบกระโดดเข้าขวางเพื่อปกป้องแม่กบแก้ว แก้วเอ๋ย จงรีบไปที่ใบบัวใหญ่ ปลอดภัยไว้ก่อน พ่อกบคำร้องเตือน แม่กบแก้วรีบกระโดดหนีไปบนใบบัวใหญ่ แต่ยังหันมองพ่อกบคำด้วยความกังวล พ่อกบคำต่อสู้กับงูเหลือมเต็มกำลัง เขากระโดดขึ้น โถมเข้าใส่งูด้วยความกล้าหาญ เสียงฟัดเหวี่ยง เสียงน้ำกระเซ็น เสียงใบไม้กระทบกันดังก้องไปทั่วบึง แม้ว่าพ่อกบคำจะสู้สุดชีวิต แต่สุดท้าย งูเหลือมกัดพ่อกบคำและพลังชีวิตของเขาก็เริ่มอ่อนลง แม่กบแก้วกระโดดเข้ามาใกล้ ร้องไห้เสียงดัง น้ำตาไหลเป็นสาย สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำเอ๋ย ข้าไม่อยากให้เจ้าจากไป ข้าจะอยู่ไม่ได้ หากข้าไม่มีเจ้า พ่อกบคำมองตาแม่กบแก้ว สายตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความรัก แก้ว อย่าร้องไห้ ข้าสัญญา ไม่ว่าเราจะเกิดใหม่เป็นสิ่งใด เราจะได้พบกันอีก ทุกภพทุกชาติ แม่กบแก้วพนมมือขึ้น ท่ามกลางแสงจันทร์ส่องลงมาบนผิวน้ำ ข้าขอสาบาน ข้าจะตามหาเจ้าให้พบ ไม่ว่าจะต้องรออีกกี่ภพกี่ชาติ ข้าจะไม่ลืมเจ้า พ่อกบคำยิ้มอ่อนโยน น้ำตาไหลปนกับความเจ็บปวด เขากระโดดลงน้ำลึกไปครั้งสุดท้าย แม่กบแก้วเฝ้ามองด้วยใจสลาย ร้องเรียกชื่อเขาอย่างสุดเสียง คำ คำ อย่าไป ข้าจะรอเจ้าเสมอ แม้พ่อกบคำจากไป แต่ความรักของทั้งสองยังคงอยู่ในผืนน้ำ แสงจันทร์และสายลม ทุกคืน แม่กบแก้วจะขึ้นมานั่งบนใบบัว มองแสงจันทร์และร้องเรียกชื่อเขา ความหวังจะได้พบกันอีกทำให้หัวใจเธอเข้มแข็ง เธอรู้ว่าคำมั่นสัญญาที่แท้จริง ไม่สามารถพรากไปจากหัวใจได้ และตั้งแต่นั้น บึงน้ำกลางป่าแห่งนี้ ก็ไม่เพียงเป็นบ้านของกบสองผัวเมีย และกลายเป็นสถานที่แห่งความรัก และคำมั่นสัญญาที่ไม่อาจพรากจากกัน
หลายสิบปีผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ที่พ่อกบคำจากไป เขาได้เกิดใหม่ในภพใหม่ เป็นชายหนุ่มรูปงามนามว่า ขุนเทพ ขุนเทพเกิดในครอบครัวดี มีบ้านใหญ่ในหมู่บ้านริมป่า เขามีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา ผิวเนียนตาแป๋ว และดวงตาส่องประกายฉลาด ผู้คนที่พบเขาต่างยกย่องในความดีและความงามของเขา แม้จะมีทุกสิ่งครบครัน แต่ขุนเทพกลับรู้สึกว่างเปล่าอยู่ภายในใจ ราวกับขาดอะไรบางอย่าง วันแล้ววันเล่า เขาเดินเล่นในสวนหลังบ้าน มองท้องฟ้าและบึงน้ำเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆ แม้จะมีเพื่อนฝูงมากมาย แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว บางคืน ขุนเทพมักนอนหลับฝันถึงบึงน้ำแสนสงบ ฝันเห็นใบไม้ใหญ่ ใบบัวและน้ำใส เขาเห็นกบสองตัวกำลังกอดกันบนใบบัว เสียงน้ำกระทบใบสะท้อนเหมือนเพลงกล่อม และในฝันนั้น เขารู้สึกถึงความรักอบอุ่น และได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆเสมือนพลังแห่งความทรงจำ ฝันนั้นทำให้ขุนเทพใจเต้นแรง และสะท้อนความรู้สึกที่ลึกซึ้งในใจ เขารู้สึกว่าเคยรู้จักใครบางคนมาก่อน แม้จะจำไม่ได้ชัดเจน แต่ความรู้สึกนั้นทำให้เขาต้องออกเดินทาง วันหนึ่ง ขณะเดินทางเข้าป่าใกล้หมู่บ้าน เขามาพบบึงน้ำใสกับใบบัวใหญ่เต็มไปหมด ใจเขาเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด เขานั่งลงริมบึง มองแสงสะท้อนจันทร์บนผิวน้ำ ทันใดนั้น เขาเห็นกบตัวหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนใบบัวใหญ่ กบตัวนั้นสีเขียวสดใส ดวงตาเปล่งประกายเหมือนจ้องมองเขา ขุนเทพรู้สึกเหมือนหัวใจสั่นสะท้าน รู้สึกว่ากบตัวนี้คือใครบางคนที่เคยอยู่ใกล้เขามาก่อน เขาเอ่ยเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้า ข้า ข้ามองเจ้าแล้วเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ข้ารู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด กบตัวนั้นกระพริบตาอย่างตั้งใจ ราวกับเข้าใจสิ่งที่เขาพูด ขุนเทพยื่นมือออกไป กบตัวนั้นกระโดดขึ้นมานั่งบนฝ่ามือเขา น้ำหนักเบา แต่หัวใจเขารู้สึกอบอุ่นอย่างเหลือเชื่อ
ในคืนนั้น ขณะคุณเทพหลับตา เขาฝันอีกครั้ง เห็นภาพกบสองตัวที่เคยรักกันอยู่บนบึง น้ำสะท้อนแสงจันทร์ เสียงหนึ่งก้องอยู่ในฝัน เทพ ข้าคือแก้ว เราเคยสัญญาจะรักกันทุกภพทุกชาติ คุณเทพสะดุ้งตื่น น้ำตาเอ่อคลอ เขารู้ทันทีว่า กบตัวนี้คือคนรักเก่าที่เคยสัญญากับเขาไว้ หัวใจเต็มไปด้วยความคิดถึง และความรักที่ไม่เคยจางลง ตั้งแต่นั้นมา คุณเทพไม่อาจละสายตาจากกบตัวนี้ เขาเริ่มใช้เวลาทุกวันอยู่ที่บึง น้ำตาแห่งความสุขและความคิดถึงผสมปนกันอยู่ในใจ บึงน้ำกลางป่า กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตามหาความรักแท้ในภพใหม่นี้ และคุณเทพรู้ว่าคำสัญญาที่แท้จริงไม่เคยสูญหายไปตามกาลเวลา
วันเวลาผ่านไป หลังจากคุณเทพเริ่มตระหนักว่ากบตัวนั้นไม่ใช่กบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่เคยสัญญากันไว้ ใจของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่อยากจะเข้าใกล้ และเข้าใจเธอให้ลึกซึ้ง วันหนึ่ง คุณเทพตัดสินใจ เดินทางลึกเข้าไปในป่า ใกล้บึงน้ำกลางป่าที่ซึ่งเขาเคยฝันถึงใบไม้ใหญ่ และแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำ เขาเดินอย่างระมัดระวัง ระหว่างทางได้ยินเสียงน้ำไหล และเสียงนกร้อง เขาหยุดยืนมองดูบึง ที่สะท้อนแสงจันทร์เต็มผิวน้ำ ทันใดนั้น สายตาของเขาจับไปที่ กบตัวหนึ่งนั่งอยู่บนใบบัวใหญ่ กบตัวนั้นเหมือนกับรอคอยใครบางคนอยู่ คุณเทพรู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างประหลาด รู้สึกเหมือนเคยเห็นเธอมาก่อน เขานั่งลงริมบึงอย่างใจจดใจจ่อ เขาเอ่ยเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่น เจ้า ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับเจ้าอย่างบอกไม่ถูก ข้ารู้สึกว่าเราเคยพบกันมาก่อน กบตัวนั้นจ้องมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน ราวกับเข้าใจทุกคำพูดของเขา คุณเทพยื่นมือออกไป กบตัวนั้นกระโดดขึ้นมานั่งบนฝ่ามือของเขา น้ำหนักเบา แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขากระซิบเบาๆ เจ้า ใช่ ใช่หรือไม่ เจ้าคือแก้ว คนที่เคยสัญญากับข้าตลอดชีวิต แม่กบแก้วยังคงกระพริบตาและส่งเสียงอบอบราวกับยืนยันคำตอบนั้น คุณเทพรู้สึกน้ำตาเอ่อคลอ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะความสุขที่ได้พบเจอคนรักอีกครั้ง
คืนนั้น เมื่อเขานั่งลงริมบึง มองดวงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำ เขาฝันเห็นภาพความทรงจำเก่า ที่พ่อกบคำและแม่กบแก้วเคยสัญญาต่อกัน เสียงนั้นดังอยู่ในฝัน เทพ ข้าคือแก้ว เราสัญญาจะรักกันทุกภพทุกชาติ ขุนเทพสะดุ้งตื่น น้ำตาไหลพรั่งพรู เขารู้แล้วว่า กบตัวนี้คือคนรักเก่าที่เคยสัญญากันไว้จริงๆ ความรู้สึกทั้งสุขและตื้นตันทำให้เขาไม่สามารถปล่อยมือจากกบตัวนี้ได้ เขาเริ่มใช้เวลาทุกวันอยู่ที่บึง คุยกับกบเล็กๆ เล่าเรื่องราวในชีวิต และค่อยๆเข้าใจว่า ความรักแท้ไม่จำเป็นต้องพูดมาก แค่หัวใจสื่อถึงกันก็พอ ต่อมา คุณเทพจึงสร้างศาลาไม้เล็กๆ ริมบึง เพื่ออยู่กับกบแก้วทุกวัน ทุกคืน พวกเขานั่งมองพระจันทร์และพูดคุย เธอแม้ยังเป็นกบ แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และพลังแห่งความรักที่ไม่เคยจาง และในค่ำคืนหนึ่ง แสงจันทร์ส่องสว่างกว่าปกติ แม่กบแก้วอธิษฐานด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง ข้าขอให้เราได้อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกบ มนุษย์ หรือสิ่งใด ขอให้ความรักของเรามั่นคงดั่งแสงจันทร์ที่ไม่เคยดับ ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็ก่อตัวขึ้น หัวใจของคุณเทพและแม่กบแก้วเชื่อมต่อกันแน่นหนา ราวกับเวลาและภพชาติไม่สามารถพรากจากกันได้ และนี่คือก้าวแรกของการกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่รักที่สัญญาต่อกันไว้ตั้งแต่พบกบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรัก และความหวังที่ไม่สิ้นสุด
หลังจากเหตุการณ์ที่คุณเทพพบกับแม่กบแก้วอีกครั้ง ทั้งสองเริ่มใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดที่บึงน้ำกลางป่า คุณเทพสร้างศาลาไม้เล็กๆ ริมบึงสำหรับนั่งพักผ่อน พูดคุย และเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้แม่กบแก้วฟัง ทุกวันเขาจะเอาอาหารมาให้ เฝ้าดูแล และคอยสังเกตความเป็นอยู่ของเธอ แม้แม่กบแก้วยังเป็นกบ แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจ
คืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์ส่องแสงเต็มดวง สะท้อนผิวน้ำเป็นประกาย เงินกายแม่กบแก้ว สะท้อนแสงจันทร์ราวกับชุดเจ้าหญิง แม่กบแก้วอธิษฐานด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง ข้าขอให้เราได้อยู่คู่กัน ไม่ว่าจะเกิดเป็นสิ่งใด ข้าจะรักเจ้าตลอดไป ข้าจะตามหาเจ้าให้พบทุกภพทุกชาติ ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แม่กบแก้วค่อยๆ เปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวงดงาม ดวงตาเปล่งประกาย ความงดงามของเธอเปล่งประกายอ่อนโยนเหมือนแสงจันทร์ คุณเทพแทบกลั้นใจไม่อยู่ น้ำตาไหลพรั่งพรูด้วยความสุขและความตื้นตันใจ เขากระซิบเบาๆ แก้ว เจ้า เจ้ากลับมาแล้ว กลับมาหาข้าแล้วจริงๆ หญิงสาวแก้วยิ้มและกอดคุณเทพแน่น หัวใจทั้งสองสัมผัสถึงความรักที่แท้จริง ความอบอุ่นและคำสัญญาที่ไม่เคยสูญหาย พวกเขานั่งมองพระจันทร์และน้ำใสในบึง ฟังเสียงจิ้งหรีด เสียงน้ำกระทบใบบัว ความรักที่เคยเป็นกบสองตัวตอนนี้ กลายเป็นรักนิรันดร์ในร่างมนุษย์ ตั้งแต่นั้นมา คุณเทพและแก้วใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข พวกเขาดูแลกัน คอยแบ่งปันทุกเรื่องราว ฟังเสียงหัวเราะและร้องไห้ของกันและกัน แม้วันเวลาผ่านไปนานเพียงใด พวกเขาก็ไม่เคยลืมคำสัญญา รักกันทุกภพทุกชาติ และผู้คนในหมู่บ้านแถวนั้น เมื่อได้ยินเรื่องราว ก็เรียกบึงน้ำแห่งนี้ว่า บึงสัญญารัก ทุกคนที่ผ่านไปมา มักนั่งเงียบ ฟังเสียงน้ำและนึกถึงความรักแท้ ความรักของคุณเทพและแก้ว สอนให้ทุกคนรู้ว่าคำมั่นสัญญาที่แท้จริง แม้ผ่านกี่ภพกี่ชาติ ก็จะไม่มีสิ่งใดพรากจากกัน บึงน้ำแห่งนั้นก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักนิรันดร์ ความรักของพวกเขาไม่ใช่เพียงความรักระหว่างชายหญิง แต่เป็นบทเรียนให้ทุกชีวิตรู้ว่า หากรักด้วยหัวใจจริงๆ และรักษาคำมั่นสัญญาไว้ ความรักนั้นจะไม่มีวันดับสูญ ตั้งแต่นั้นมา คุณเทพและแก้ว ก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ความรักของพวกเขาสง่างาม ราวกับแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผิวน้ำ ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา